สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตัวเลข อ่าพี่ประกายเด้อครับผมครับพี่ประกาย ครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับ งวดว่าหันกับสุดยอดครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเลขล่างของพี่ประกายครับผม ครับหลักหน่วยล่างเดินดีเด้อครับผมนี่คือ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ เลขพี่ประกายเลขล่างหลักหน่วยล่างได้หนึ่งกับแปดลูดครับผม ครับเป็นหลักหน่วย ครับ เลขออกสามแปดครับผมหลักหน่วยล่าง แล้วก็ในส่วนเลขประกบคู่ นี่ครับพี่น้องสองหนึ่งนี่ขึ้นบนเลยครับผม ครับ ขึ้นบนครับ นี่แหละครับ เอา มาพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง เลขพี่ประกาย เลขหลักหน่วยเดินดีหลักหน่วยล่างเดินดีเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขล่างกับพี่ประกายครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขล่างกับพี่ประกายกันเลยครับ
โอ้
พี่ประกายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs> ครับ ยังได้พี่ประกายให้บอกว่าหัน
เอา
ได้
โอ้ยอันไปกันบนได้นิดหน่อย
โอ้สองหนึ่ง
<coughs> กันสองหนึ่งบนแม่น
ครับ <laughs> ใครเยอะครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลขล่างมันไปกันบนเพราะว่าก็คิดมักเลขสองหนึ่งนั่นน่ะล่ะ
ครับผม
เพราะว่าถึงจะให้ไอ้สามหาง
ครับ
เลยไปกันบนไว้เพราะว่าไม่ได้ซื้อเลขคนอื่นน่ะนะซื้อเลขเจ้าของเนาะเลยไปกันบนไว้
แม่นครับผมบ่หลายคูน้ำครับ
เออให้ล่างขึ้นบน
ครับ
ล่างเทียจะให้บนลงล่างโอ้ยเป็นจังไดเลขกันดอก
<laughs>
<laughs> เอากระกราบขอโทษพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อเลขบนหลุดหลุดเบิด
เอา ครับตาม
เข้าแต่หลักหน่วยล่างเนาะ
ครับผม หน่วยหน่วยล่างเดินดีมากครับผม
เออจับคู่ก็ถือ เออแต่หลักหน่วยล่างก็ยังเดินดีแต่เลขบนน่าก็หลุดไปหลักสิบ
ครับ
อันเลือกก็ไปเลือกก็โตบ่ถือ ตัดก็ไปตัดโตอันถือทิ้งโอ้ยมือดีคักว่าซั่นดอก <laughs> เลขหลักสิบก็ได้
<laughs> ครับผม
<laughs> เลขหลักสิบสี่โตตัดสองออกเอาสามสี่ห้าตัวส้นมาบัดนี้
โอ
ตัดกับมือ้ดีคัก <laughs> ตัดตัวถือออก
ครับ
อืมแต่ว่ากัดกำลังว่าเท่ากับหลุดนั่นแหละซึ่งตัวเทียบมันหลุดมันเดินมาแล้วมันก็ย่อมหลุดเนอกสูตรคำนวณนะ
ครับผม ครับก็ลองมางวดนี้ครับผมเกลับมาเดิน
เออ แม่นเอากะผู้ใดมากกะติดตามเนาะกันผู้บ่มากกะผ่านเด้อกันมีเลขในใจเจ้าของกะ
ครับ
เอาไปจับชนกับอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นก็ได้ แต่ว่าเฮากะผู้เพิ่นถ่ากะถ่านะก็เลยลงหลักหน่วยล่างให้ก่อนจับคู่ล่างให้ก่อนให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่
แม่นครับผม ครับผม
ว่าเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วล่ะเลขก็ได้
เลขล่างเนาะครับผมครับ
ว่าเดี๋ยว เออลงเลขล่างก่อน เอาหลักหน่วยให้วิ่งคือเก่านะเพราะว่าหลักหน่วยมันเข้าดีเนาะ
แม่นครับผม หน่วยล่างครับผม
วิ่งวิ่งหน่วยล่างศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า
ต้นสองตัวคือเก่า
ครับผม
สองตัวล่างศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับผม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
มักแห้งเม็ดเดียวคือศูนย์ศูนย์
โอ้ศูนย์ศูนย์
แม่น <laughs> มันส้นแม่เลขมันส้นเอาศูนย์ศูนย์นี่ละ
<laughs> ครับ
เออ วันนี้แต้มล่างถ้ามันหลุดไปเทียบชนแต่มันไปเข่าตัวหาตัวกันเลยเฮ็ดเบิ่งไว้ซะก่อนนะหาสูตรมาเทียบชนก่อนเที่ยวหน้าจึงจะลงให้
ครับผม
ราคามันมาเฮ็ดไว้เบิ่งก่อนเพราะว่าตัวส้นน่ะมันมันหลุดไปแล้วแต่ว่ามันไปเข่าตัวสูตรหนึ่งมันมีหาตัวสูตรหนึ่งมันสี่ตัวนะ
ครับ
เออมันหลุดก็เลยบ่ลงให้งวดนี้ ลงแค่ไอเอาตัวเด่นมาจับใจหลักหน่วยโลด
ครับผม
เออเวลามากศูนย์ศูนย์ขันตัวร่องกับเก้าศูนย์
ล่องเก้าศูนย์
ขันห้าได้ก็จะเป็นศูนย์ห้าสินะมักสามคู่นี่ละเอาแค่นี้พอ
ครับ ผมว่างหันกับสองหนึ่ง ขึ้นบนน้ำครับผม งวดนี้ก็แต่ว่ากับหลักหน่วยก็ยังยืนคือเก่าครับผม
แอน
ว่าหันให้หนึ่งกับแปด
สถิติเออสถิติเทียบชน ส้นจังหวัดออกเก้าศูนย์ แต่เก้ากับศูนย์มันออกศูนย์ศูนย์
ครับ
หลักหน่วยเออแล้วก็มางวดออกสามสองชนไอ้สองสามเจ็ด อังวดล่าสุดก็มาซื้อหนึ่งกับแปดแต่เข้า
อืม ครับ
สถิติส้นสองตัวก็มาคือเก่านะ
งวดนี้ชนศูนย์กับห้า
แม่นส้นศูนย์กับหางวดนี้
ศูนย์กับห้า
แต่ว่าก็มั่นใจอยู่คิดว่ามานะงวดนี้เพราะว่ามันไอ้หลักหน่วยซุ่มสูตรอื่นที่บ่ได้เอาเทียบชนมันก็ชนกันอีก
โอ้มักศูนย์ศูนย์ ครับ
ก็เลยมั่นใจว่ามันก็สิเดินอีกคือเก่านะ
เป็น ศูนย์ห้านี่ มันไปได้ทั้งห้าศูนย์บ่ครับผมหรือว่าบังคับเป็นศูนย์ห้า
เป็นมันสิมีจับคู่หาศูนย์นำเด้ เออ
ห้าศูนย์เพราะว่ามันหน่วยนำกัน
แต่ว่าก็เลยมักหลักสิบมักหลักสิบศูนย์นะที่จริงมันจะเป็นหาศูนย์ได้
ครับผม ครับ
อีกตัวหนึ่งก็สิซื้อหาศูนย์นำแต่ว่าจับให้แค่นี้นะ
ครับผม
ก็เลยมักไอ้คู่เบิ้ลกับศูนย์ศูนย์
เห็น
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ้าของก็ซื้อแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวเลยลงให้แค่ศูนย์ห้าจริงนะ
ครับ เห็นง่ายครับพี่น้องศูนย์ศูนย์เลยบาทนี้ครับผม
เพราะว่าเลขมันส้นเบิดศูนย์ <laughs> เบิ่งไปใส่มีแต่เลขศูนย์
<laughs> ครับ
เอ้าว่าเลขงวดนี้มีแต่ศูนย์แต่ว่ากันวิ่งรูดจริงๆว่ามันบ่บ่พลาดละเลขศูนย์นะเออ
ครับ ล่างศูนย์
เพราะว่าสูตรหลักสิบที่มันเข้ากะกับมีอยู่มันห่างหาตัวพุ่นนะมันหลายเลยเลือกเอามาแค่ศูนย์กับเก้านี่ล่ะ หลักหลักสิบหลักสิบบนไหมสิบบนหาตัวก็เดินดีอยู่
ลัก โอ้ ห้าตัว
ก็ไปดึงจากกันแล้วมาใส่งวดนี่เออ
เอาเอา
งวดนี้มันจะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
แม่น
หลักสิบบนล่างเลยป่ะครับ
บ่หลักสิบล่างแล้ว
โอ้หลักสิบล่าง
เดินดีจะสุดดากระดาษแต่ว่าเลือกบ่ถืองวดว่าหันก็ไปเลือกเอาหามา
ครับ
ว่าที่แรกมันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้านะ
ที่ มีหาแปดนั่นป่ะครับ
แม่นกะไปดึงเอาหามากันยังว่า
ครับ
งวดว่าหันมันส้นเด้ไปเอาตัวอื่นส้นว่าตัวตัวส้นน่ะมันหลุดไปแล้วว่าสูตรที่มันเก่ากับนี่มันบ่ได้หลุดพร้อมกันสามสูตรนะเลขอ่ะ
ครับ ชุดเต็มก็คือ เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามทีครับ
ไอ้ชุดเต็มหลักสิบล่างมันจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหาตัว
ครับผม
แต่ว่าหามันก็เลยบ่มีอยู่หลักสิบเจ้าของก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นศูนย์หากันมากสินะ
ครับ
เออ แต่ว่าศูนย์หาเดี๋ยวบ่มักซอศูนย์ศูนย์ดอกมักศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์นี่แหละเออ
ครับผม นี่เอาแคนแคนนี่แหละครับผม
เออ
เบิ้งตัวชนน้ำ
บ่ต้องกลับเนาะอืม
แมน ศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์ครับ
เออมาที่เลขไอ้เลขบนเดี๋ยวจะลงให้บ่หลายโตดอก
ครับผม
แต่ว่ากับพี่อยู่โซที่มันเข่านะ
ครับ
เออจะไปเอาหลักสิบนั่นละมา ลงสี่ตัวแต่ว่าจะดึงมาแค่ตัวเดียวจับจับคู่นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไอ้ใกล้ๆมือค่อยมาลงเลขบนให้
ครับผม นี่ก็
เลขไอ้เลขสิบหน่วยบนล่างไม่มาด้วยกันแปดเก้างวดเนี่ย
โอ้
เอฟซีเพิ่นบักอยู่น่ะนะกันลงไปให้เพิ่นก็ได้เออ
เลข สิบหน่วย
ก็จับคู่กัน
ครับผมแปดเก้า
อืมงวดว่าหันจะเป็นสี่ห้า
บด อันนี้ทั้งบนทั้งล่างมั้ครับนี่
แม่นบนสิบหน่วยบนล่างบ่จับข้ออันจับจับคู่กันมาบ่กอดข้อกันมาจังซี่นะเออ
ครับผม ไม่มา ไม่มาด้วยกันครับผม
มาได้แค่คู่โต๊ดจังซี่
ครับ มาได้แค่คู่โต๊ด เอา นี่แหละครับผมเลขล่างที่ต้องการครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ รอคอยอยู่ครับผมที่เป็นอ่า เอฟ ซี ของพี่ประกายโดยเฉพาะหลักหน่วยล่างครับผม ครับก็ ขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมบัดนี้ครับ สิรบกวนพี่ประกายส่ำนี้ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขพี่ประกายมาแล้วเด้อครับผมเลขล่างครับหลักหน่วยเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ ก็ ที่มีข้อมูลครับผมย้อนหลังไปก็ประมาณสองงวดครับผมไม่ว่าจะเป็น อ่า สามสองครับผมหลักหน่วยเพิ่นก็มีสองครับผม แล้วก็ ล่าสุดว่าหันกับ สามแปดครับพี่น้องหลักหน่วยเพิ่นก็มีแปดครับ งวดนี้เด้อครับพี่น้อง หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดหลักหน่วยล่างพี่ประกายครับผมศูนย์กับห้าครับผมใส่วิ่งก็ได้ครับพี่น้องเนาะ วิ่งล่างครับว่าศูนย์กับห้านี่แหละครับผมเป็นหลักหน่วย สองตัวล่างศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์และศูนย์ห้าพี่ประกายมักศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์เด้อครับพี่น้อง ครับมักคักๆก็คือศูนย์ศูนย์นี่แหละครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ เล่นทุกตัวครับพี่น้องเนาะศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ห้านี่ห้าศูนย์พร้อมนะครับผมเพราะว่าหาก็เป็นหลักหน่วยได้ครับผม แต่ว่าเมื่อกี้พี่ประกายเพิ่นว่าถึงสุดเต็มหลักสิบครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่ครับผม เป็นหลักสิบล่างครับ แล้วก็เลข แปดเก้า ไม่มาด้วยกันครับพี่น้องบนล่างครับผม ไปได้คือคูทางครับพี่น้องเนาะครับผม บกอดคู่กันในสิบหน่วยบนล่างได้ครับผมนี่เพิ่นเอามาฝากพี่น้องซี่ครับผมคือยังซีหาว่าหันละครับพี่น้องเนาะ ครับผมบออกใส่กัน ครับงวดนี้แปดเก้าครับผม เอา ก็เลขล่างพี่ประกายมาเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเพื่อได้โชคลาภไปนำกันกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี สวัสดีครับ